คลิปนี้อยู่ที่สถานีนครปฐมนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ขบวน 355 นะครับ ต้นทางจากสถานีกรุงเทพนะครับ ไปทางสถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ จะเข้าจอดนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมสถานีนครปฐมท่านผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะขึ้นหรือลงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำขึ้นในรถของถูกต้องเรียบร้อยด้วยครับจอดเทียบในชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถโดยสารชานเมืองขบวนที่355อยู่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพไปทางสถานีชุมทางหนองปลาดุกครับ
ผู้โดยสารขึ้นลงเยอะนะครับ
ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถพระราชวังสนามจันทร์สถานีพรหมเดือดสถานีคลองบางตาลชุมทางหนองปลาดุกเป็นสถานีต่อไปครับ